สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ คือพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะฮะ พระผงสุพรรณนี้ จะพบได้ใน แถบจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะฮะ พระผงสุพรรณที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพิมพ์ หน้าแก่นะครับพระผงสุพรรณมีสามหน้านะครับ หน้าหนุ่ม แล้วก็ หน้ากลางแล้วก็ หน้าแก่นะครับ นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่นี่เป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันมากนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมดูจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ ด้านข้างนะครับ ฐานนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ พระผงสุพรรณเนี่ย มี พุทธคุณทางด้าน อยู่ยงคงกระพันนะครับนะฮะและแคล้วคลาดนะครับนะฮะแคล้วจะคลาดจากพยานอันตราย และนอกจากนี้ยังมีพุทธคุณทางด้าน เมตตามหานิยม นะฮะเมตตามหานิยม แล้วก็ มีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภนะฮะ นะค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฮะพระผงสุพรรณ นะครับ วันนี้ผมขอจบ เรื่องพระผงสุพรรณไว้เพียงเท่านี้นะครับนะขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขมีความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ